แบบฝึกหัด
น้อย
มันบอกว่าให้เปรียบเทียบจำนวนและเขียนคำว่า
กว่า
เท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อนี้0กับ1ยูกิบอกว่า0น้อยกว่า1ถูกต้อง ข้อ2ค่ะ
เกา
หนูจะทำอัน้ไหน9มากกว่า8เก่งมาก ข้อ3ล่ะคะ หนูจะทำข้อไหนก่อน10มากกว่าอะไรเนาะ
มากกว่า7
เอาไปไว้ละ10มากกว่า7โอ้เก่งมาก ข้อต่อไป3กับ6 3จ้ะ โอ้เก่งจังเลย
หนูอยากทำถูกทุกข้ออ่ะ
จัดไปเลยลูกทำไปถูกทุกข้อแน่นอนข้อต่อไปค่ะ2น้อยกว่าอะไรเหรอ
น้อยกว่า7
ถูกต้อง เก่งจัง โอ้ไม่เสียค่าเทอมนะเนี่ยแล้วอีกข้อนี้คือ
ตอนรถตู้มาหนูซื้อขนมมากินที่รถตู้เลย
6 6อะไรเอ่ย ดูไหนดูข้อต่อไปที่6 6กับ6
6
เป็น เขียนว่า
เท่ากับ
เก่งจัง เก่งมาก ข้อต่อไปค่ะ4กับ 7อ๋อ4กับ4เหรอ
เท่ากับ
โอ้ใช่ใช่4กับ4เมื่อกี้แม่เห็นเป็นเลข7 <laughs>
นี่2 บวก 7
จ้ะ เขียนสวยๆนะคะ โอเค5กับ0เป็นอะไรเนาะ5กับ0 5จ้ะ โอเคยูกิดับดุทุกข้อเลยเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยสิเย้
ที่2 ภูผา
ค่ะ อ่านเสียงดังๆหน่อยนะ
รู้จักคำนำเรื่อง ภูผา พ่อแม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก
อืม ต่อเลยค่ะ
ภูผา ภูผาเป็นภูผามีเพื่อน
ฮะ
ไม่ใช่ภูผาไม่ใช่ เอาใหม่เริ่มสตาร์ทเลย ภูผา
ครับ
ภูผามีพ่อภูผามีแม่ พ่อให้ภูผาดู พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว
ว้าว เก่งจังเลย
ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผารักใบโบกรักใบบัว ภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผารักพ่อรักพ่อรักแม่
โอ้ยเก่งจังเลยอู้สุดยอดเลยอะ